ทั่วโลกมันไปไกลแล้วนักฟุตบอลไทยอย่าหยุดอยู่ที่จุดนี้ครับ รอบต่อไป 32 ทีมสุดท้ายนั้นคุณผู้ชมอยากให้ใครเจอกับใครบ้าง ส่วนตัวผมเองไม่อยากเห็นยักษ์ใหญ่เจอกันเองเลยครับในรอบนี้ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่คุยทศเวลากับผมทศพลรัตนะ อยู่กันเป็นประจำในเพจของ Sport Bar เช่นเดิมนะครับ คุยทศเวลาใน EP นี้ครับมาสรุปเรื่องของ FA คัพกันหน่อยแล้วกันนะครับ FA คัพที่ผ่านมาครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เป็นรอบ 64 ทีมสุดท้ายนะครับก็มีหลายๆทีมที่ลงทำการแข่งขันกันรวมไปถึงทีมระดับเล็กๆด้วยนะครับ ข้อดีของฟุตบอล FA คัพในการลงสนามรอบแบบนี้แล้วก็มีทีมเล็กๆเนี่ยแน่นอนแหละผมเองได้ไปสัมผัสกับตัวในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับนั่นคือเกมบางกอก FC ทีมในไทยลีก 3 ครับเจอกับการท่าเรือซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่มันสร้าง Impact ให้กับทีมเล็กๆได้อย่างดีเลยครับทีมอย่างบางกอก FC ถึงแม้ว่าพวกเขานั้นเพิ่งจะ ลดชั้นลงไปจากในระดับ T2 เมื่อไม่นานมานี้นะครับแล้วก็ลงไปเล่น T3 แต่ว่าเมื่อมีทีมระดับ Big Name ไม่ว่าจะเป็นการท่าเรือหรือว่าเป็นทีมอื่นๆนะครับมาเจอกับพวกเขาเนี่ยมันสร้าง Impact ให้กับทีมเล็กๆแบบนี้ได้ดีทีเดียวนะครับ ก่อนจะไปพูดถึงเรื่องของ Impact กับทีมเล็กๆกับฟุตบอล FA คัพเนี่ยมาสรุปกันก่อนดีกว่าครับว่ามีทีมไหนบ้างที่ผ่านเข้าสู่รอบ 32 ทีมสุดท้ายในฟุตบอล FA คัพครับ สำหรับทางด้านของไทยลีก 1 ก็จะมีราชบุรีมิตรผล FC ครับรอบ 32 ทีมสุดท้ายมีชลบุรี FC สุพรรณบุรี FC ตราด FC BG ประทุมยูไนเต็ดระยอง FC SCG เมืองทองยูไนเต็ด PT ประจวบสมุทรปราการซิตี้โปลิศเทโร FC ทรูแบงคอกยูไนเต็ดบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสุโขทัย FC การท่าเรือ FC และก็สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนะครับมีหนึ่งทีมที่ไม่ได้ไปต่อนั่นคือทางด้านของนครราชสีมามาด้า FC เพราะว่าไปแพ้ให้กับสมุทรปราการซิตี้นะครับเป็นการเจอกันเองของ 2 ทีมใหญ่ส่วนไทยลีก 2 มีเชียงใหม่ FC ครับลำปาง FC ราชนาวีศุลกากรยูไนเต็ดและหนองบัวพิชยะ ไทยลีก 3 มีเมืองเลยยูไนเต็ดครับอุดรยูไนเต็ดแม่โจ้ยูไนเต็ดเชียงรายซิตี้วัดโบสถ์ซิตี้ปลวกแดงยูไนเต็ด ลำพูนวอริเออร์บางปะอินอยุธยา FC ครับเมืองกาญยูไนเต็ดและก็สงขลา FC ส่วน 2 ทีมครับที่มาจากลีก อเมเจอร์ลีกหรือว่าที่เรียกกันว่าลีกสมัครเล่นก็คือสถานีตำรวจดอนเมืองครับกับโดม FC คือ 2 ทีมนี้เนี่ยผ่านเข้าสู่รอบ 32 ทีมมาได้เพราะว่าพวกเขานั้นเจอกับคู่ต่อสู้ที่อยู่ในระดับเดียวกันนั่นคืออเมเจอร์เหมือนกันนะครับก็เลยผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้ รอบต่อไป 32 ทีมสุดท้ายนั้นคุณผู้ชมอยากให้ใครเจอกับใครบ้าง ส่วนตัวผมเองไม่อยากเห็นยักษ์ใหญ่เจอกันเองเลยครับในรอบนี้ ถามว่าทำไม ย้อนกลับไปที่ต้นคลิปครับผม บอกไปแล้วว่าทีมเล็กๆเวลาเจอทีมใหญ่มันสร้าง Impact ให้กับทีมเล็กๆได้เป็นอย่างดีเลยผมอยากจะเห็นทีมอย่างโดม FC อย่างสน.ดอนเมือง รับการมาเยือนของบุรีรัมย์การท่าเรือ BG ปทุมหรือไม่ก็ไปเยือนสนามดีๆเหล่านี้ เพื่ออะไรเพื่อสร้างประสบการณ์ดีๆครับเพื่อสร้างประสบการณ์ดีๆให้กับทั้งนักเตะและก็แฟนบอลไม่ว่าเขาจะเป็นเจ้าบ้านหรือว่าจะเป็นทีมเยือน เมื่อได้ไปเจอกับสนามดีๆผู้เล่นดีๆมันจะทำให้พวกเขานั้นสะท้อนได้เห็นเลยว่าเฮ้ย ตอนนี้พวกเขาอยู่ในระดับไหนและต้องพัฒนาตัวเองไปสู่ระดับท็อปได้อย่างไร การเจอกับทีมระดับใหญ่ๆทีมอย่างสมมุติว่ายกตัวอย่างให้ดูแล้วกันนั่นคือ SG เมืองทองเปิดบ้านเจอกับพัฒนานิคมซิตี้ใครๆก็รู้ครับว่าพัฒนานิคมซิตี้เนี่ยสู้ไม่ได้อยู่แล้วครับแต่ว่าสิ่งที่พัฒนานิคมซิตี้ได้กลับไปคืออะไรหนึ่งเลยนักเตะได้ไปเล่นในสนามที่ยอดเยี่ยมอย่าง SCG Stadium สนามที่เป็นฟุตบอล stadium สวยๆได้ไปใช้ห้องแต่งตัวสวยๆได้ไปเยือนสนามซึ่ง คุณไม่มีทางที่จะไปที่สนามแห่งนี้ในการแข่งขันปกติได้เลยยกเว้นคุณจะไปเช่าเล่นกันเองนั่นคืออีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่นี่คือการแข่งขันจริงๆได้เจอกับนักฟุตบอลระดับทีมชาติไทยได้เจอวัฒนาพลายนุ่มได้เจอสารัตกัญญาโรจน์ได้เจอกรวิทยสาเจอ wonderkid อย่างปรเมศอาจวิไล นักเตะของพัฒนานิคมซิตี้เองก็จะได้รู้ครับว่าเมื่อเจอกับนักเตะเหล่านี้แล้วพวกเขา รับมือได้ดีมากน้อยแค่ไหนแล้วได้รู้ว่าระดับของตัวเองอยู่ตรงไหนมันเป็นการกระตุ้นให้ตัวเองนั้นได้พัฒนาฝีมือขึ้นไปอีกอยากจะเก่งแบบเขาอยากจะไปสู่ระดับลีกสูงสุดถึงแม้ว่าพัฒนานิคมซิตี้จะไม่สามารถทำทีมขึ้นไปสู่สูงสุดได้แต่ว่าตัวนักเตะเอง ถ้าพัฒนาตัวเองขึ้นไปแล้วเฮ้ยรู้ว่าต้องเล่นอย่างไรต้องพัฒนาอย่างไรต้องเก่งกว่านี้เพราะว่าเห็นตัวอย่างมาแล้วว่าไปแพ้มาเนี่ย10-0เนี่ย ต้องเล่นอย่างไรมีโอกาสที่สโมสรใหญ่ๆจะ ซื้อตัวเข้าไปก็ได้ นี่คือการพัฒนาขึ้นมาแล้วก็โอเคผมเห็นแล้ว รู้สึกชื่นชมว่านักฟุตบอลที่เห็นผู้เล่นที่เขาเก่งกว่า แล้วพยายามจะเก่งให้เท่าเขาไม่ใช่บอลสมัยเก่าแบบเจอเก่งกว่าเจอแตะลอดขาไปไปไล่เตะเขาแบบนี้ผมว่ามันหมดสมัยไปแล้วนะครับสมัยนี้คือเฮ้ยเก่งกว่าเราต้องเก่งให้ได้เราต้องสู้เขาด้วย เขาโดนเขาเลี้ยงหลบต้องเลี้ยงหลบคืนให้ได้ไม่ใช่ว่าโดนเขาเลี้ยงหลบคุณไปเตะเขาอันนี้มันไม่พัฒนาเลยครับทั่วโลกมันไปไกลแล้วนักฟุตบอลไทยอย่าหยุดอยู่ที่จุดนี้ครับถ้าเราจะไปไกลกว่านี้ถ้าอยากให้ทีมชาติไทยไปฟุตบอลโลกให้ได้คุณต้องพัฒนาทัศนคติของตัวเองให้ไปไกลกว่านี้ให้ได้ก่อนอย่าเป็นนักบอลสมัยเก่าที่ยอมไม่ได้โดนหยามโดนแตะลอดขาก็ไปเตะเขาไปเล่นนอกเกมใส่เขาคุณโดนแตะลอดขามาคุณเอาคืนในเกมครับเลี้ยงหลบเขาล่อหลอกเขาเขาจะแตะอีกครั้งหนึ่งไม่ผ่านแล้วที่เหลือทั้งเกมเลี้ยงไม่ผ่านคุณเลยนั่นคือคุณชนะแล้วเพราะฉะนั้นพัฒนาตัวเอง เมื่อทีมเล็กเจอทีมใหญ่มันก็ทำให้มี Impact เกิดขึ้นแบบนี้ครับผมอยากเห็นเหลือเกินทีมระดับไทยลีก3ถ้าคุณไม่เจอกับทีมใหญ่ไปเลยรับการมาเยือนของทีมใหญ่ไปเลยสมมุติว่าสงขลา FC ต้อง รับการมาเยือนของทีมระดับอย่าง BG ประทุมโอ้โหแน่นอนแฟนบอลน่าจะเต็มสนามตินสุรานนท์ครับเพราะได้เจอ BG ประทุมได้เจอทีมใหญ่ๆรับการท่าเรือรับบุรีรัมย์ผมว่ามันเป็นอะไรที่สุดยอดมาก หรืออีกในหนึ่งถ้าเกิดว่าไม่ได้เจอทีมใหญ่ไปเลยก็ขอให้ทีมเล็กๆเนี่ยจับเจอกันเองครับเพราะอะไรเพราะมันจะสร้างโอกาสให้พวกเขานั้นเข้าไปสู่รอบลึกๆได้ถ้ามีสักหนึ่งทีมในระดับไทยลีก3หรือว่าทีมเล็กสุดอย่างอาเมเจอร์ลีกเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายได้ ผมว่าแน่นอนคุณจะได้พื้นที่สื่อคุณจะสร้าง Impact ให้กับแฟนๆตัวเองได้เป็นอย่างดีเลย คุณผู้ชมนะครับอยากให้ทีมไหนเจอกับทีมไหนในรอบ 32 ทีมสุดท้ายและอยากให้ทีมของคุณนั้นเข้าไปเจอกับทีมอะไรทีมอ่อนกว่าหรืออยากเจอทีมใหญ่ไปเลย ลอง comment กันเข้ามาดูนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะไปตอบทุก comment เลยในคุยทดเวลานะครับอย่าลืมว่านี่คือพื้นที่ปลอดภัยในการพูดคุยเรื่องของฟุตบอลนะครับร่วมกันพัฒนาวงการฟุตบอลไทยไปด้วยกันนะครับ comment อย่างสร้างสรรค์ในคุยทดเวลาครับ สวัสดีครับ